มาสวัสดีครับ FC วันนี้พบกับผมดิ่งเพชรยนต์นะ วันนี้มาอยู่กับเจ้า Toyota Fortuner นะ ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ เพราะว่าเป็น PPV ที่ครองใจคนไทยอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้นะผมอยู่กับเจ้า Toyota Fortuner นะครับ คันนี้ได้เป็น 2.4V นะ เป็น Sigma 4 นะ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะ หายากมากนะครับ แล้วก็ตัวสีเป็นสีเทาดำนะ ยิ่งหายากเข้าไปอีกนะฮะ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะฮะ รถปี 2019 นะ รถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ สนนราคาเนี่ยโอ้โหหายไปเยอะเลยนะครับ แต่ผมจะบอกว่าคันนี้นะ เลขไมล์นะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ 62,000 โลนะครับ โอ้โห สวยกริบนะ ระบบขับเคลื่อนยังใช้งานได้ดียังปกติเลยนะ มี warranty ให้นะครับผม ใครสนใจทักหาผมได้เลยนะครับ ที่ 0992602443 นะ นี่ฮะวันนี้ผมอยู่ที่สาขาหนึ่งนะสำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์เรานะ วันนี้ก็มาจอดนะ ไม่มีที่จะรีวิวแล้วนะ ปกติตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่จอดรถรอส่งมอบนะฮะนี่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 รอส่งมอบทั้งหมดเลยนะเมื่อเช้าไปแล้วรถหนึ่งนะฮะอยู่ประมาณ 4-5 คันนะวันนี้ก็ช่วงบ่ายเดี๋ยวมีมาอีกนะครับ นี่ฮะเหลี่ยมสีสันตัวรถผมบอกเลยนะฮะเดิมรอบคันนะกระจกแท้เดิมรอบคันกุญแจสำรองมีมาให้ครบๆนะฮะกุญแจเป็นรีโมทนะลูกค้านะ นี่ฮะกุญแจเป็นรีโมทนะฮะมีล็อกปลดล็อกนะแล้วก็สั่งเปิดฝาท้ายได้จากรีโมทนะฮะแล้วก็มี alarm นะฮะ alarm ก็ จอดในห้างจอดลานกว้างเนาะจำจุดจอดไม่ได้นะฮะกดแล้ว เดินตามเสียงแตรนะหารถนะครับง่ายๆ สะดวกสบายนะ ก็โอเคนะครับ มาดูกันเลยดีกว่าทำไมคันนี้มันน่าสนใจยังไงนะฮะอย่างที่แจ้งไปนะฮะเป็น 2.4V Sigma 4 นะปี 2019 เลขไมล์62,000 โลนะไม่พอคันนี้เข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์ตลอดนะครับ กระจกเดิมรอบคันนะรถไม่เคยพลิกคว่ำตีลังกามานะฮะอ่ะนะครับมารับชมกันเลยนะครับว่าตัวรถสวยใสคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่านะคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ประมาณ 17,000 บาทนะ อ่ะก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะครับนะฮะ อ่ะโอเคนะขออนุญาตเริ่มที่ไฟหน้านะฮะโฉมนี้เนี่ยไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะฮะเป็น bi-beam LED นะฮะมี daytime running light นะฮะมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับนะนี่ฮะไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟนะครับโคมไฟไม่มีกรอบไม่มีเหลืองนะฮะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยนะครับด้านหน้านะจะเป็นกระจังหน้าแบบแถบโครเมียมนะฮะตัวโลโก้โตโยต้าเนี่ยเงาเงาฉ่ำๆสวยๆแบบนี้นะครับโคมไฟหน้าซ้ายขวาเนี่ยแท้เดิมนะไม่มีกรอบไม่มีแตกไม่มีเหลืองไม่มีร้าวนะผมบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีนะฮะนี่ฮะไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ พร้อมกับตัวกรอบโครเมียมเช่นเดียวกันนะ ฮะ นี่ฮะสภาพสวยใสกริบๆเลยนะชายกันชนไม่มีต้องไปเก็บงานสีนะฮะไม่คูดไม่เบียดนะฮะ นี่ นะครับ ร่องรอยสะเก็ดหินไม่มีนะฮะลูกค้าสีบางเดิมรอบคันนะเงาเงาฉ่ำๆเลยนะฝากระโปรงนะฮะนี่ฮะ ไม่มีเปลือกผิวส้มนะลูกค้าอันนี้ตรวจเช็คมาให้แล้วนะโอ้โหนะใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยคุ้มแน่นอนนะถึงรถจะดูเป็นปี 2019 นะ สนนราคา 949,000 บาทนะแต่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะเลขไมล์ 60,000 นะครับ อ่ะยังอยู่ที่คันเดิมนะมาดูตัวเครื่องยนต์กันนะครับ ดูฝากระโปรงนะฮะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะฮะ นะครับ นี่เทอร์โบนะครับตัวเครื่องนะครับไม่มี ร่องรอยเปลี่ยนประเก็นนะครับไม่มีคราบน้ำมันนะฮะ นี่แห้งๆ clean นะสภาพสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องนะครับ ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ดู การ รอบเครื่องนะว่าสวยใสไหมนะแผ่นเพจนะครับไม่มี พับไม่มีงอนะครับตัวหนังสือชัดเจนนะครับหัวนงหัวน็อตนะครับ ไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะนะครับนี่ นะฮะ ตัวซีลอ่อนนะครับเดิมๆสวยๆนะ นี่ ตัวพรมนะครับ ไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ตกท้องช้างนะ ช่องรูพรมต่างๆนะกลมสวยนะฮะ นี่สติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์นะครับร่องรอยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งนะลูกค้านะตัวยางกันน้ำเข้าเครื่องเนี่ยสภาพพร้อมใช้งานนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้นะดูดินะ ซีลตัวยางเนี่ยมาให้ครบนะตัวโฉมใหม่ๆเนี่ยไม่มีนะผมว่าก็ตัดไปแล้วก็น่าจะตัดเหลือแค่นี้ด้วยนะฮะ ก็เป็นการ save cost นะครับลดต้นทุนนะฮะ ABS นะครับ RQC แต้มสีอยู่ครบนะครับ กรองอากาศเดิมนะครับไม่ได้ใช้ไม่แต่งมาไม่มีเป็นกองปงกองเปลือยนะคานสวยๆนะครับนี่ฮะ รอยฝากระโปรงนะฮะคานแท้คานเดิมนะหมุดไม่มีร่องรอยการงัดการแงะนะครับหมุดเดิมนะ ฮะ สภาพสวยบางเดิมรอบคันแน่นอนนะครับลูกค้านะ อ่ะด้านข้างนะฮะ ด้านข้างได้เป็นล้อแม็กอัลลอย two-tone นะฮะเป็นขอบ18นะนี่ตัวซุ้มล้อเห็นไหมฮะตัวซุ้มล้อไม่ซีดไม่จางนะครับ นี่นะครับไม่มีโดนบงโดนเบียดนะครับไม่มีร่องรอยขีดข่วนเนาะ สภาพพร้อมใช้นะใช้งานน้อยนะบางคงบางโคนนะนี่ฮะสภาพสวยเลยนะฮะเดี๋ยวล้างสปาทำความสะอาดให้นะครับ ฉ่ำๆเลยนะโช้คนะครับไม่คดไม่งอไม่แตกนะฮะคัดทรงคัดซีนะฮะไม่มีร่องรอยสนิมนะครับไม่มีร่องรอยการปะผุนะครับของตัวโครงสร้างนะ นี่ อยู่ครบนะฮะ ใช้บันไดนะครับไม่มีค่อมลูกระนาดนะครับไม่มีโดนเบียดโดนขอบฟุตบาทนะ ฮะ อ่ะ ไล่เรียงต่อมานะไฟเลี้ยวที่หูกระจกแบบ LED มีมาให้เสร็จสับนะหูกระจกสีเดียวกับตัวรถนะครับคิ้วกันศาสตร์ประตูมีมาให้นะทั้ง4บานเลยนะครับ กระจกแท้เดิมนะฮะรอบคันนะอย่างที่แจ้งไป นะครับ อ่ะ ราวหลังคาแท้เดิมนะนี่ฮะไม่ต้องไปเจาะนะครับมีตัวรูไว้ใส่แหลกให้ด้วยนะฮะ นะไม่ต้องไปเจาะเพิ่มใส่แหลกก็รับน้ำหนักได้ประมาณ80กิโลเลยนะหลังคาสีไม่ซีดไม่จางนะครับไม่ลอกไม่ร่อนไม่มียางขี้นกนะครับไม่มีคราบยางมงยางไม้นะ อ่ะไปกันต่อนะครับเป็น smart keyless ทั้งซ้ายและขวานะฮะ กระจกนะรถไม่เคยตีลังกานะครับชายประตูนะครับซีลอ่อนอะไรเดิมนะเกล็ดแลกกงแลกเกอร์อยู่ครบนะครับมีไฟส่อง พื้นให้นะฮะ นี่ลำโพงมาให้เสร็จสรรพนะครับพร้อมกับตัวลำโพง tweeter นะเพิ่มอรรถรสในการเดินทางรับฟังนะครับ กระจกประตูนะครับเป็นออโต้ one touch ทุกประตูทุกบานนะฮะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะสะอาดสะอาดนะพนักเท้าแขนนะพนักเท้าแขนนะฮะบุนัวมุมหนังนะเป็นสีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มนะฮะนะเป็น soft touch มาให้เสร็จสรรพนะครับไม่มีปริไม่มีแตกนะครับ นี่นะสภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะฮะใช้บันไดนะครับ scuff plate นะร่องรอยขีดข่วนไม่มีเห็นไหมนะฮะ สวยงามนะแล้วอย่างที่แจ้งไปคันนี้เนี่ยดูดินะเจ้าของเดิมรักขนาดไหนนะฮะ ใช้พรมของดีนะฮะ พรม5D นะลาย diamond cut ด้ายแดงนะครับมาให้เสร็จสรรพนะ คอนโซลสะอาดสะอ้านนะฮะ ไม่ลองมีร่องรอยขีดข่วนเนาะตรงนี้ก็บุนวมหุ้มหนังมาให้นะฮะดีเลยนะครับ อ่ะ ได้เป็นเบาะหนังไฟฟ้าคู่หน้านะครับนี่เบาะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะก็จะ match กับตัวแผงประตูนะฮะเบาะฟูฟูตึงๆทุกที่นั่งนะครับไม่มีปริไม่มีแตกไม่มีขาดนะไม่มียุบนะฮะนี่ฮะ สวยใสนะครับ อ่ะ แผงประตูนะฮะน็อตประตูนะครับไม่มีขยับแน่นอนนะลูกค้านะครับ คันนี้ปี 2019 นะครับ 949,000 บาทนะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 17,000 กว่าบาทนะฮะ7หลักร้อยนะฮะ นี่ฮะเสริมความหรูหราก็จะมีตัวโลโก้ของ Fortuner นะครับเป็นสีเงินมาให้เสร็จสรรพนะ ชายประตูนะล็อกเด็กมีมาให้นะฮะสีอ่อนนะครับไฟส่องพื้นมีมาให้ครบนะลำโพงมีมาให้นะฮะ กระจกบานหลังออโต้เช่นเดียวกันนะฮะ one touch นะแผงประตู soft touch มาให้เสร็จจบนะฮะนี่ฮะ โอ้ได้ไปลูกค้าไม่ต้องทำอะไรแล้วนะนี่ฮะ สภาพตัวรถนะครับ เบาะฟูๆตึงๆนะ สไตล์โตโยต้านะเบาะพับได้ทั้งแถว2แถว3อยู่แล้วนะแถว3ก็แขวนเนาะ นะครับ ล้อแม็กอัลลอยนะครับไม่คูดไม่เบียดนะนี่ ไม่ต้องไปขัดปัด เงาล้อนะฮะ นี่ คัดทรงคัดซีนะครับสภาพพร้อมใช้ ขาเห็นยางอะไรไหมนะฮะ ยางอะไรนะฮะเห็นสีเหลืองๆแดงๆนะไหม นะนั่นคือเส้นรอบวงยางอะไหล่หมายถึงว่าคันนี้ยางอะไหล่ไม่เคยเปลี่ยนนะครับไม่เคยเปลี่ยนนะ ไม่เคยต้องเปลี่ยนยางอะไหล่นะยางไม่รั่วไม่ซึมไม่แตกนะ แล้วก็ยางอะไหล่ยางสำรองเนี่ยนะครับเป็น full size นะฮะก็คือเป็นลายและขอบ เดียวกันกับตัวติดรถก็คือหมายถึงตัวนี้เลยชุดนี้เลยนะครับได้เหมือนกันเป๊ะๆนะเวลาที่เกิด เปลี่ยนยงเปลี่ยนยางนะไม่มีอายเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมทางแน่นอนนะฮะได้เป็นเขาไม่รู้แน่นอนนะว่าเรามีปัญหาเรื่องยางมานะฮะไม่ต้องอายนะด้านท้ายนะฮะนี่ฮะไฟท้ายนะ LED นะฮะโคมไฟท้ายแท้เดิมนะ นี่ มีเป็นสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะฮะเป็น LED มาให้เสร็จสรรพนะครับ เสาสัญญาณเสาอากาศนะฮะเป็นครีบฉลามเป็น shark fin นะ นี่ฮะ เห็นไหมผม นี่ มองสะท้อน เงาสะท้อนแสงเนี่ยยังเห็นเลยนะว่าตัวรถผิวพรรณตัวรถนะบางเดิมรอบคันนะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะด้านท้ายเนี่ยมีทับทิมสะท้อนแสงมาให้เสร็จสรรพด้วยนะครับนะ มีตัวปัดน้ำฝนหลังไล่ฝ้าหลังนะครับกระจกหลังแท้เดิมนะลูกค้า นี่ต้องยืนยันนะ เดี๋ยวจะบอกว่าจริงหรือเปล่านะมีกล้องอยู่ตรงป้ายทะเบียนนะฮะ นะ สัญลักษณ์ Sigma 4นะฮะ นี่ Sigma 4นะฮะโคมไฟท้ายนะฮะ ไม่มีกรอบไม่มีแตกไม่มีเหลืองนะฮะโคมไฟท้ายแท้เดิมนะฮะ อ่ะ กุญแจรีโมทอย่างที่แจ้งไปสอง มีกุญแจสำรองให้เสร็จสรรพนะสั่งเปิดฝาท้ายได้จากรีโมท นะฮะแค่นี้เองฝาท้ายเวลาปิดเราก็ปิดจากนี้ได้นะแล้วก็เขามีตัว กันหนีบนะ protection jam มาให้เสร็จสรรพนะฮะ หมายถึงว่าเวลาที่มีน้องๆหนูๆหรือผู้สูงอายุหรือว่าใครก็ได้หรือตัวเราก็ได้นะ อาจจะเข้ามาหยิบ ของด้าน หลังนะแล้วมีมือไปโดนรีโมทนะ ปิดไม่หนีบนะฮะเขาจะเด้งคืนนะฮะนี่ปลอดภัยนะครับ ในสภาพพร้อมใช้นะฮะตัวโช้คนะครับไม่แตกไม่คดไม่งอนะแผงฝาหลังนะครับ สวยกริบกริบนะฮะไม่มีร่องรอยนะ นี่ฮะ ผม 5D ลาย diamond cut สวยๆนะฮะ นี่ฮะตัวเอกลักษณ์ของ Toyota เลยเบาะแถว3นะพับแขวนได้นะฮะ นะไม่ว่าจะกี่โฉม จำไม่ได้เหมือนกันว่ากี่โฉมนะฮะ แล้วก็มันน่าจะไม่ใช่เฉพาะตัว Fortuner ด้วยนะ Innova ก็น่าจะใช่นะมีมือจับนะฮะให้ทุกตำแหน่งทุกจุดนะฮะนี่ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะ โอ้โหนะฮะกิบๆเลยนะช่องแอร์นะฮะแถวตอน3ตอน2นะ ปรับเพิ่มพัดลมแอร์เองได้นะฮะโอ้โหนะ อ่ะไปกันต่อนะครับ นะฮะ นี่ ล้อแม็กอันลอยนะไม่ขูดไม่เบียดนะ ชายบันไดนะให้ดูรอบคันนะลูกค้านะผิวพรรณเนี่ยเดิมๆเลยนะ สีบางเดิมเงาเงาฉ่ำๆนะ คิ้วโครเมียมขอบประตูมีมาให้นะครับหล่อๆเอกลักษณ์ของตัว Fortuner เลยนะโฉมนี้นะฮะ นะฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อน 17,000 บาทเองนะฮะรายได้ 35,000 36,000 ออกคนเดียวได้ไม่ต้องทำนะฮะ ด้าน แถว2นะครับมีที่จุดบุหรี่นะสามารถเสียบUSB นะครับ ได้นะนี่มีที่แขวนถุงแกงเช่นเดียวกันนะครับพนักเท้าแขนดึงเปิดได้นะฮะแล้วก็นี่เป็นพนักเท้าแขนมีที่วางแก้วน้ำนะ ไปกันต่อนะครับ smart keyless ทั้งซ้ายและขวานะฮะ smart keyless ทั้งซ้ายและขวานะ ออโต้ทุกบานนะฮะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะฮะ นี่ฮะลำโพง tweeter คู่หน้านะ ครับเพจคนขับนะฮะ เบาะไฟฟ้านะฮะ เบาะฟูฟูตึงๆเนี่ยฮะมีร่องรอยประมาณนี้นะเนี่ยไม่แต่ไม่ปีไม่แตกนะฮะมีประมาณนี้ลูกค้านะ รับได้ไหมนะ ผมคงไม่ได้เก็บงานให้นะผมบอกเลยนะครับขายตามสภาพนะฮะ อันนี้คือไม่เก็บอะไรเลยนะผมบอกเลยนะฮะ นี่ฝ้าสะอาดสะอ้านนะครับ ฝ้าสะอาดสะอ้านนะ อ่ะ นี่สั่งเปิดปิดฝาท้ายได้จาก คอนโซลตรงนี้ด้วยนะหรือสั่งล็อก off นะครับหรือจะเปิดจากกุญแจรีโมทได้นะเป็น push start นะฮะพวงมาลัยนะฮะเป็น multifunction นะมี ลายไม้มาด้วยนะฮะนะครับ มี cruise control มาให้นะครับนะ นี่ ตัวจอ touch screen แท้เดิมนะครับแอร์ออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถสตาร์ทแล้วก็ดู option ฟังก์ชันฟังเสียงเครื่องกันต่อดีกว่านะ นะฮะ นี่ครับหน้าจอเรือนไมล์ตอนสตาร์ทนะฮะ จอเลื่อนไมล์ตอนสตาร์ทนะระบบไฟนะครับติดทุกจุดใช้ได้ทุกตัวนะครับ นี่ เลขไมล์ปัจจุบันนะครับ 62,041 กิโลนะครับ มีเป็น paddle shift นะฮะ paddle shift นะ ที่พวงมาลัย 2.4 นะครับเครื่องยนต์ 2,400 นะนี่ มีอะไรบ้างนะครับโอ้โหออปชั่นเยอะจัดเยอะจัดนะฮะ จัดหนักจัดเต็มนะ แอร์ออโต้นะครับ นี่ระบบขับเคลื่อนนะฮะ 2 high 4 high 4 low นะ2 high เป็น 4 high นะปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับขณะขับขี่นะขับอยู่นะเห็นข้างหน้าฝนตกปล่อยๆนะไม่มั่นใจใน พื้นถนนนะฮะบิดเลยนะบิดได้เลยนะจาก 2 high บิดมาเป็นอย่างนี้ได้เลยนะแต่ถ้าจาก 4 high มาเป็น 4 low นะต้องจอดรถหยุดนิ่งนะครับพวงมาลัยล้อตรงนะครับแล้วค่อยบิดนะฮะ แล้วค่อยออกตัวอีกทีหนึงนะฮะมีตัวช่วยลงทางลาดชันนะฮะนี่ฮะ เวลาที่ลงทางลาดชันนะฮะ อาจจะเป็นทางพวกออฟโรดอะไรเนี่ยไม่มั่นใจนะกลัว ไปเหยียบก้อนหงก้อนหินแล้วเท้าเราไปเติมคันเร่งนะพุ่งเลยนะพุ่งลงนะใช้ตัวนี้ช่วยนะปลอดภัยแน่นอนนะรถค่อยๆขับเคลื่อนนะครับ นะ แล้วก็ตรงนี้นะเป็นเก๊ะเก็บของนะกดนะเป็นที่วางแก้วนงแก้วน้ำนะเนี่ยไม่มีร่องรอยเลยลูกค้านะตัวฐานเกียร์นะฮะเป็นลายไม้นะฮะ หัวเกียร์เป็นขั้นบันไดนะมีโหมดสปอร์ตมาให้นะจะเช่นตรงนี้ก็ได้หรือใช้ paddle shift ก็ได้นะไล่เรียงต่อมานะฮะมีตัว Eco Mode นะครับโหมดประหยัดน้ำมันแล้วก็ Power Mode นะฮะโหมดขับเคลื่อนปกตินะฮะ ตัวนี้มีตัวtraction control การลื่นไถลมาให้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัว Auto Off นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ พนักเท้าแขนนะฮะ บุนวมหุ้มหนังนะฮะ สีน้ำตาลนะ เก็บของสะอาดสะอาดนะครับ ดูเอกสารกันนิดนึงนะครับ โอ้โหนะคู่มือมีให้ครบนะครับ ตรงรุ่นตรงปีนะฮะ รถปี 2019 นะครับนะครับนี่ โอเค ทวนให้นะครับคันนี้นะครับ Toyota Fortuner นะครับ 2.4V Sigma 4 ปี 2019 นะครับ เลขไมล์ปัจจุบัน 62,041 กิโลนะครับ สนนราคา 949,000 บาทนะครับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 17,000 นะฮะใครสนใจนะฮะ 0992602443 นะอยากให้โทรหรือว่าแอดไลน์นะครับเบอร์นี้ได้เลยนะครับเพราะว่าบางทีคอมเมนต์ไว้นะผมติดถ่ายคลิปนะผมติดประชุมผมติดจัดไฟแนนซ์ผมติดพาลูกค้าทดลองขับ ผมไม่ได้มาตอบในคอมเมนต์ตลอดนะผมจะตอบแค่วันละ 3ช่วงเวลานะเช้าเที่ยงเย็นนะครับก็อาจจะพลาดนะบางคนสนใจนะ คอมเมนต์ไว้ผมมาตอบเย็นนะถูกจองไปแล้วนะ เสียโอกาสเนาะนะครับอยากให้โทรหรือว่า add ไลน์นะครับมาได้เลยนะ add ไลน์ทิ้งไว้ก็ไม่ได้มากเกิน5นาที10นาทีนะเดี๋ยวผมตอบกลับแน่นอนนะครับก็พยายามดูโทรศัพท์อยู่ตลอดอยู่แล้วนะแต่ถ้าเข้าไปดูคอมเมนต์เนี่ยไม่ได้ตลอดนะพี่เนาะต้องขอโทษจริงๆนะครับ แต่ก็จะดูเป็นรอบๆอย่างที่แจ้งไปแต่ผมมาเจอรถยังอยู่ก็ยังได้นะฮะออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะครับคันนี้เนาะนะครับผ่อนอยู่ 17,000 นะรายได้ 35,000 ขึ้นไปเนี่ยออกคนเดียวนะครับใครสนใจ 0992602443 ได้เลยนะครับ add ไลน์ได้นะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าด้วยนะครับไปในตัวเนาะเดี๋ยวผมลงอัปเดตคลิปใหม่นะถ้ามันติดตามกันแล้วนะมันจะเด้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์เลยนะครับเผื่อมีคันไหนถูกตาต้องใจจะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับนะโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ